แลกเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เลทเท่าไหร่
เรท33115 100เหรียญก็ 3,115 บาท
31
ประมาณ
ขึ้น
หมื่นเท่าใด15,000
ยัง
870
พออยู่บ่เนาะ
จะเอา5,000ขอวันหนึ่งอะ
โอ้
เอา
5,000 10,000
ตัวนี้ก็
คือสิไปทำงานนี่เนาะ ไปเยี่ยมยามมือไอ้นาบ่มีเวียกเฮ็ด วันวาเลนไทน์นะซื้อไอ้กูนี่ที่เซ่
อิหยังมันยังได้ยัง แต่เมียกูก็อยากได้จักดอกสองดอกก็ยังบ่มี
มีจังได๋ของขวัญกับพาเมียไปเที่ยวอะดิ
อ่านแล้ว
พาเมียไปเที่ยวกรุงเทพ กูเด้ น้อยเด้
มึงก็ ให้ กดแล้วบ่หน่อย
จะได้เดินทางแล้ว เราบอกเลย ไม่นับ
เอาจับเบิ่ง
ถ้าเขาเจออีกที่สบาย
สบายดีเด้อพี่น้องกราบทักทายสบายดีเนาะตอนนี้ก็ฮอดเวลาอัน สมควรแล้วพี่น้อง5 โมงแลงเนาะก็สิพากันไปให้เสี่ยวเพิ่นไปส่งอยู่ สถานีพี่น้อง เสี่ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาแม่หาเอื้อยอยู่ ทางแคมป์ของเนาะก็เลยว่าพอดีทางผ่านพอดีเนาะให้เสี่ยวเพิ่นไปส่งอยู่สถานีแล้วก็เสี่ยวเพิ่นก็สิไปพุ่นเลย มึงบ่ใส่ลังบ่ ไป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 
ไม่ใช่ว่าแนวนะ
ยัง อยู่ข้างล่างกันแล้ว
ไปลุกลุกลุก ไปพี่น้องเดี๋ยวจะพากันไปสถานีเนาะ จอดให้กูแวให้กูถืออันนี้
บิ๊กซี
แลกเงินในได้อยู่
อยู่ไส
นี่นะทางออกไปก่อนจะออกตลาดเลยมันมีว่าแลกเป็นเงินตะยังอยู่
จัดไป จักโมงรถออก6 โมง
6 โมง
นั่นเหรอ
เอาไป5 โมงทวนแล้ว นี่พอดีหอดพุ่นกัน
อันนี้จักโมงกัน
5 โมง
เอาเหรอกระเทียมผม
อันนี้อยู่นี่
ล็อกไว้เด้อ ล็อกห้องเอากระแจห้องไว้อยู่ไหนก็ล็อก
แซงสิไปกรุงเทพบ่
เบิ่งน้องเด้อ
บ่ได้อยากเบิ่งไผ
เบิ่งมัน
ใหญ่แหละ
ยังมันสิฮอดอันบุญเดือนหาสงกรานต์หรือบ่
ถึงจะภาพ
อะไรนะแก แกรถเด้ ดิ แกห้องเลย
เอาละ
แกแจ้จ้ะเด้ ดู เอารถออก
เปิดไปวะห้องได้วะ
ได้ เดี๋ยวเอาเขาในจะแจ้งให้ก็ได้ ย่อกดเขากดเขา
ไปพี่น้อง เขาสิไปแลกเงินเนาะมีเงินอยู่ประมาณ500เหรียญ
โย
สิไปไทย
แค่มา200
ฮะ
เอามาจะใส่500
เบิดเนื้อบ่โตแล้วสิลงทุนลองเบิ่งเนาะเงินที่เฮาเก็บมายังเหลือส่ำนั้นแหละพี่น้องเดี๋ยวสิลงทุนเทื่อนี้เป็น
หมื่นกว่า
ก็ประมาณ500ก็3 55ก็ประมาณ 16,000 17,000พุ่นแหละ
15,000 16,000
เพราะว่า100นึงมันก็ตกอยู่ 3,000 กว่าเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้อง
เอ้า มันคือบ่อะ
ว่า มันสิได้เท่าใดเนาะ เดี๋ยวเราสิไปแลกเงินพี่น้อง อยู่เวียงจันทน์นี่บ่ฮู้ว่าเรทเท่าใดราคาเท่าใดเรทเท่าใดหั้นนะ
น่าจะสูงกว่าอยู่บ้านเฮาอยู่ขอยังว่าแต่อยู่บ้านเฮา
บ่ว่าราคากับปากเซมัน ต่างกันหลายบ่พี่น้องเนาะ
อ่าบ่มา
สิไปแลกเงินเหรียญ มีเงินอยู่500เหรียญ เบิดเนื้อเบิดโตพี่น้องเคาะขอดใส่ น้องรัดเพิ่นอยากไปลิ้น
เมื่อได้กินข้าวอยู่บ้านมาอยู่บ้าน พี่น้ำเอื้อยน้ำน้อง
อยากไปลิ้นฝั่งไทยเพิ่นจมตั้งแต่หลายเดือนก่อนแล้ว
เอื้อยน้ำอ้าย
แต่ดำนาพู้น
เพราะว่าเราบ่ได้ไปไทยหลายปี
แต่เกี่ยวข้าวนาปี ก็เลยสิพาเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
หลังจากที่เฮาอันนี้แล้วเฮาไปแล้วเฮาก็สิกลับเมื่ออยู่บ้านพู้นแหละเมื่อ
ขึ้นมากินข้าวอยู่บ้านกินข้าวนำแม่
หาไทยอยู่ไทยกินอยู่ป่าอยู่ดงหาแหย่ไข่มดแดงหาลงห้วยลงฮ่องพู้นแหละพี่น้องไปเรื่อยๆเนาะ
หาปลา
ไปพี่น้องเดี๋ยวพากันเดินทางก่อน พี่น้องตอนนี้เราก็ได้แลกเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เลทเท่าไหร่
เรท33115ต่อร้อย
ต่อ 100ลงเนาะ
100 เหรียญก็
3115
แต่ก่อนนั้น335พุ่นเด้
100ตกอยู่ 3,115 บาท
อืม
ประมาณ
เพิ่น แสดงว่าเงินเหรียญนี่อ่อนค่าลงหลายเติบ
ตกอยู่ได้จักหมื่นวะหมื่นใจเท่าใดวะหมื่นเท่าใด15,000
ยัง
15,870
พออยู่บ่เนาะ
จะเอา5,000เอาวันหนึ่งอะ
โอ้
เอา
5,000 10,000
เอาเนาะ
กินกันขาดเลยเฮ้ย
เสียสละเด้
5,000 10,000
เปิดเป็นคนถือซะ จะสิได้แต่1,000
เอาสิพากันมุ่งหน้าไปสถานีเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อีกบ่ไกลนี่สิฮอดเลย
นี่
คำสวัสด
คำสวัสด
ขี่ไก่อีได้หายเพิ่งไอ้แซงขี่ไก่ฝ่าย
ป้ายใหญ่ๆฮะ
เออขี่สอดทางอีขี่สอดทางนี่ไปออกฝ่ายทางนั้น แล้วบอกเขาสถานี
กูเกินตัวกูนะ
เสือมันลายเลยมันพาไปตัวที่เลยนะ
เออเอาบ่ เฮาผู้ตาเห็นนี่ว่าโอ๊ย
คือซูเซิร์ชมือนะที่มันพาเข้าพวก
ก็กูก็แนบนี่แหละล่ะ
อยู่ในลาวนะมันบ่อยากแน่นอนมาเลย
เออ เห็นอันไป18แขวงก็มักสุกอันนั้นก็ยังดงไปติดขี้ตมพู้น
อยู่ในอันเชียงขวางบ่ เฮาสิไปทงไฮยีนหั่นน่ะ
เออ
อืม
มันให้บุเข้าไปในหนองอ่ะนะ <laughs> มันมี
ไปเป็นบุงเออเป็นบึง
ใน Google Map มันมีให้พาน้องไปเด้เส้นทางอ้าว
อืม
ไปอันนั้นพาดินเขาอีกได้เขาใส่หัวยัง
แบบนั้นแหละ
มันเป็นแบบเขายังบ่ทันได้สำรวจแบบ
มันไม่เคยให้ อืม
อันนั้นคักอะนะพี่น้อง
ลาวเฮาบ่อยากปานใด
บางบ่อนมัน ไปพี่น้องตอนนี้เราก็สิเดินทางไปเนาะเดี๋ยว อีกประเดี๋ยวเดียวก็ฮอดแล้วพี่น้อง
อืมเขาต้องไปจำวัดทางอีก 40 นาทีจะขึ้น
ไปจำบัตรไปแล่นเอกสารอยู่ในสถานีหั้นแหละ บ่รู้ว่า สิเสียเท่าใดเนาะ อยู่ลาวเรา แล้วก็อยู่ไทยอีกบ่รู้ว่าสิเสียเท่าใดอีก
10,000 บ้านเฮานี่ บ้านเฮานี่
โอ้บ่ได้เกี่ยวได้เห็นบ่เขาเอาลงฮะ
อ้าวเขาลงทะเบียนได้เด้ เขาไปเที่ยวเขาบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะ
เห็นบ่เขาเอาลงบ่ได้แม่นแท้เด้อเขาว่า
อยู่ไส
เป็นหยัง
ที่ประกาศออกมาว่าบ่ได้เสียเงิน
มันแต่ก่อนหั้นบ่ได้เสียช่วงหนึ่งน่ะบัดนี้มันเสียแล้ว10,000 20,000จากแต่ก่อนเสีย10,000บัดนี้เสีย20,000ออกเขา แต่ว่าอยู่2เมกะบ่ได้เสีย
เดินทางไปแล้วพี่น้อง ดงโพสีดงคำสะคำสวาท
อืม
คำสวัสดีค่ะ
เนี่ยสิมุ่งหน้าไปคำสวาท รถก็ติดโอ้ย อาจสิตกรถซะเนาะ
บ่ตก
เบิ่งทางเอื้อยเราก่อน
แชตถามเบิ่งแหน่นะ ใน WhatsApp
14 กุมภาวันบ้าอะไร
มึงซื้อแล้วบ่เพิ่ง
ซื้อหยัง
ซื้อดอกไม้ให้สาวแล้วบ่ <laughs> น้อยได้ซื้อแล้วบ่น้อย
เอาไว้ซื้อข้าวกินมื้อแลงเป็นได้บ่
บ่เห็น พวกนี้บ่มีผู้สาวเนาะ มื้อนี้ก็ 14แล้วได้
ซื้อให้กันเองเด้
ตอกย้ำอีกหน่อยเฮ็ดมันเบิ่ง
มื้อนี้ก็ 14แล้วได้เว้ย
เฮ็ดมันเบิ่งหน่อย
ผู้โต ผู้โตบ่ซื้อหยังให้ไผเลยบ่
ก็ซื้อให้กันเด้ให้น้อยๆเซวิคม
ก็อย่าดอกเอาเงินไปให้ซาพิยาพุ่นนั่นเนาะของเราเนาะ
เจ้าเป็นวัดเลยประจังเนี่ย
นี่ใช่ไหมเนาะเพื่อนรถไฟลาวเนาะ
โอ้รถไฟ ตัวนี้เขา
คือสิไปทำงานนี่เนาะ ไปเยี่ยมยามมือไอ้นาบ่มีเวียกเฮ็ด
ความปลอดภัย
เลี้ยงอันนี้
บนเหี่ยวเนี่ย
เกือบ
ในห้องทำเงาเลย บ่ได้มีเงินให้แล้ว
หิวตี้หน่อยอู้
เฮ้ย
แจง บ่ได้มีเงินให้แล้ว
คารถ
มากรุงเทพเอ้ย มาฮอดสถานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
หน่อย
มันไหลกระเปะคือเราฮะ
หน่อยล็อกรถเลย
ค่ะ
เออกระแจนั่น ในวันคนนั่ง
แต่มีวันไปนั่งกันว่าฝุ่นที่เหมาะ ไปฝุ่น อืม ทางนี้บ่ อันนี้หาอาหาร ทุกคน แต่ว่ามันใหญ่แห้งเลย โอ้นี่ อาเซีย เราต้องไปจำวัดก่อนติบ่ไปถามเอื้อยเรา
ฮะ
ไปถามเอื้อยอันนั้นก่อน
ไม่หยังไป ไปเลยให้เลยเฮ้ยน้อย คันเราไป คันเราไปจะกับปอบต่อ
เออหาแล้วไปบิดก่อน
<laughs> ไปครับ ขอบใจ
โชคดีโชคดีมีชัย เดินทางปลอดภัย
วันวาเลนไทน์นะซื้อไอ้กูนี่ที่เส
อิหยังมันอยากได้อิหยัง แต่เมียกูก็อยากได้จักดอกสองดอกก็ยังบ่มี
มีจะได้ของขวัญกับพาเมียไปเที่ยวอะดิ
อ่านแล้ว
พาเมียไปเที่ยวกรุงเทพ กูเด้ หน่อยเด้
มึงก็ ให้กูหาเงินก่อนซะเดี๋ยวกูอันนั้น เดี๋ยวกูซื้อให้
บ่เอาแล้วนะมาพี่นะยังบ่ทันออกได้รถมาพี่
ให้เขาตรวจอันนี้ก่อนแป๊บนึง เหมือนพี่น้องเหมือนแน่เด้อ ให้เราคืนก่อน รัดให้เราคืนก่อน เท่าไรฮะในปีเท่าไร52ไปเลยไปเลย
And then I'll probably go, well, it has to be back by
เอาตัวนี้ลงก่อน สิเป็นได ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ถึงรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ <coughs> มันคือลงได้ซั่นนี่วะ
ตัวใหญ่โพด
ฮะ
ปล่อยตัวใหญ่โพดมันต่ำตึกเลย
ขึ้นมาอยู่เทิงเรียบร้อยเลยพี่น้องเดี๋ยว โคตรเมื่อยเลยเหือแตกเหือแตนนั่งรออัน
เมื่อยบ่ได้บัดนะขี่รถไม่
จำบัตร
คือบ่คือบ่ฮอนบ่บ่อำด้วย
น้องยันเข้าหาบอลเขา เอาเข้ากล่องมึงตัวหนึ่งย่อ
บนไหวอยู่ถึง
เออ ออกแล้ว ออกแล้วพี่น้อง รถเริ่มเคลื่อนออกจากสถานีคำสวัสดิ์ไปที่เรียบร้อยเนาะ
อันนี้รถมาจากฝั่งไทยแล้วเด้ บ่แม่นคิดว่ารถไฟแห่งสูงบ่แม่น
เมื่อแล้วบ่สองไอ้น้อง เมื่อแล้วบ่เห็น ตอนเฮาจำมันเขาย่างออกมาเลย ไปพี่น้องไปพบพ้อกันอยู่ ด่านตม.ฝั่งไทยเนาะ ตอนนี้ก็ข้ามมาอยู่ที่ฝั่งหนองคายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้บ่ ฮะ คือว่าเราสีไปพุ่นแม่นบ่10บ่หรือ20ถึงแม่นบ่
หาแล้วลงมาบ่
เบิ่ง
นี่
นี่บ่คันที่10
วันที่10ที่นั่ง33กับ34
ใช้คันที่10บ่
นี่ดี
ไปขึ้น นั่งเท่าไรก็3 33บ่
33กับ34
33กับ34เดี๋ยวให้เล่าบ่
อุ้ยนักเหรอ
โอ้33กับ34ใส่ 34
นี่ ตัวนี้33ตัวนี้34
เออจะ ที่เด่นทางกด แม่นบ่
แม่นมันของเฮานะ
อ๋อเอิ้นให้เรามา <laughs> เอาลงให้
เออบัดนี้
เอาลงบ่เป็นเด้พี่น้องสั่นเทิง
จะตาย
เขาให้มันมีสั่นเทิงเด้
อ่ะไปเอาลงยังไง
มันก็อันเดียวกันตัวนี่อันนี้บ่นั่งนี่ บัดแล้วเอาออกนอนก็ได้แม่นบ่ แม่นบ่
แม่อันนี้อยู่ที่นอน
เดี๋ยว
ที่จริงเขาซื้อแต่จังซี่ก็ได้
เจ้าหน้า เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เข้ามาเฮาจังสิ ให้เขาเอาลงให้เนาะเพราะว่าเฮา
มันบ่เป็น
เอาลงบ่เป็น อันนี้คือเป็นรถเตียงนอนเด้อพี่น้อง นี่เด้พ่อเขาอันนั้นแล้วมันสิเป็นจังซี่เห็นบ่
อืม
เจ้านอนรุมข่อยนอนเทิง
เออ
เจ้านอนเทิงไปไส
บ่ข้อยขี้คร้านลง
ขึ้นเนี่ย
อันนี้ก็เป็นบ่อนเหยียบเด้ทางข้างมันเป็นบ่อนเหยียบนี่ไปดึงมาเบิ่งค่ะ อันทางข้างออกมา เด้ ไปหอนแฮะ
โอเคพี่น้องฝากติดตาม EP ต่อไปเด้อ
เอาเราไปแล้ว
ฮะ
บ่นี่ เด้บ่อนขึ้น เด้ของเขา บ่อนเหยียบพื้นเด้
มันได้ ฝากติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเขาเอาอันนั้นมาให้